สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีกรกฎและลัคนากรกฎ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อ เพราะว่าเป็นเดือนพิเศษ เดือนมิถุนายนเป็นเดือนเกิดผมเองนะครับ ก็เลยลดให้2ต่อ2รอบ ก็คือต้นเดือนกับปลายเดือนครับ ปลายเดือนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 25 มิถุนายนนะครับ วันที่ 25 มิถุนายนเป็นวันสุดท้าย add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อ วันนี้วันที่ 21 แล้วนะครับ เหลือเวลาอีกแค่ 2-3 วันเท่านั้นก็รีบเลยครับ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม 2568 ซึ่ง จะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวงในเดือนนี้ หรือมีการ move transit ของดวงดาวทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ มันจะดูเยอะไปนิดนึง ก็ขออนุญาตแบ่งเป็น 2 EP EP นี้เป็น EP แรกครับ เดี๋ยวติดตาม EP ที่ 2 กันด้วยเนาะ ซึ่งคลิปนี้จะมี 3 ดวงนะครับ และอีก 3 เดือนเป็น EP ที่ 2 ก็คือ ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธย้ายเรียงลำดับตาม นี้นะครับของคลิปนี้เนาะ ขออภัยนะผมรู้สึกว่า ผมเบลอๆนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปเจอเรื่องมา คือแบบเหนื่อยมากแล้วก็ ลำบากมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยว ขอไม่พูดตรงนั้นกันมันเสียเวลานะครับเอาเป็นว่าขออภัยทำดีที่สุดแล้วนะครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากรกฎทางซ้ายมือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีกรกฎตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนคือดาว จันทร์นะครับดาวประจำ ตัวของเราเนี่ยปีนี้ตกตำแหน่งที่เอาเป็นว่าดาวจันทร์เนี่ย ไม่มีโหรคนไหนนำมาพยากรณ์รายเดือนนะครับไม่นิยมเอามาพยากรณ์ เพราะว่าโคจรไวเกินไปนะครับ2วันครึ่งต่อ1ราศีเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องคุณคิดดูว่าดาวจันทร์เนี่ยเวลาเดินเนี่ยจะครบรอบ1เดือนที่เราดูเดือนกรกฎาคมเดือน สิงหาเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเทเลเดือนเดือน30วันเนี่ยดาวจันทร์โคจรครบรอบแล้วครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่านักพยากรณ์ต้องมานั่งพยากรณ์ทีละช่องทีละช่องอะครับแล้ว2วันครึ่งก็เปลี่ยนแล้วอะมันเร็วมากดังนั้นเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเรียกว่าพยากรณ์ไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับดังนั้นเขาก็เลยไม่นำมาพยากรณ์กันนะครับแต่ผมก็ตอบแทนคนดูที่อุตส่าห์ไว้วางใจมาดูเราแล้วก็มีความสนใจดูเราผมก็พยายามไปหาอีกศาสตร์หนึ่งที่เป็นชื่อว่ากระโยกนะครับแต่กระโยกตัวนี้มันจะมีของไทยกับพม่าใช้คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันของคนไทยจะมี4ตำแหน่ง7ดวงก็คือวันทั้ง7นะครับแต่มีแค่4ตำแหน่งและมี ตำแหน่งที่สามารถซ้ำกันได้ด้วยนะครับก็ตกไปไม่เอาเพราะดาวจันทร์จะต้องหลุดโผแน่ๆในบางปีที่เราจะดูกันดังนั้นเราก็เลยใช้ของพม่าแทนพม่าจะมี7ดวงเรียกว่าวันทั้ง7อยู่ในตำแหน่ง7ตำแหน่งด้วยก็แปลว่าดาวจันทร์จะมีตำแหน่งให้ทุกปีดังนั้นเราก็จะใช้ของพม่านะครับแต่จุดมันเป็นจุดเดียวกันก็คือตำแหน่งโลกาวินาศนะครับ ปีนี้โลกาวินาศคือเป็นดาวอาทิตย์ส่วนดาวจันทร์จะได้ตำแหน่งอริครับพูดง่ายๆดาวประจำตัวเป็นตำแหน่งอริตั้งแต่วันที่15เมษายนปีนี้จนถึง15เมษายนปีหน้านะครับ ครบรอบ1ปีตรงนี้มันก็จะก่อ ผลให้กับคนกรกฎดังนี้ครับดาวประจำตัวโคจรเป็นอริหมายความว่า จะมีความยุ่งยากจะมีความวุ่นวายจะมีความ เขาเรียกว่าปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังความคิดของตัวเองให้มากที่สุดดาวจันทร์หมายถึงใจระวังใจระวังความคิดเพราะว่าตนุคือความคิดดาวประจำตัวคือตนุรักษ์ดาวจันทร์เรียกว่าดาวตนุรักษ์นะครับตนุรักษ์ของคนกรกฎคือดาวจันทร์ดังนั้นมันมีความเซนซิทีฟง่ายอย่างที่บอกไปว่าโคจรไวเวอร์ก็เลยหมายถึงโคจรไวที่สุดอะนะครับก็เลยให้ต้องระมัดระวังเรื่องของภาวะจิตใจและความคิดของตน มันสื่อสารกันเองนะระหว่างความคิดกับอารมณ์เนี่ย ความคิดส่งผลถึงอารมณ์อารมณ์ส่งผลถึงความคิดเช่น ถ้าเราไปเจอคนที่ไม่ดั่งใจปุ๊บมันจะส่งเสริมให้ เราอะรู้สึกไม่ชอบพอไม่ชอบคิดปุ๊บก็จะส่งผลอารมณ์ก็คือหงุดหงิดโมโห แต่ถ้าเปิดอารมณ์มันส่งผลถึงความคิดแปลว่า เราอาจจะ ทำอะไรแล้วไม่ค่อยได้ดีมันก็จะส่งผลถึงความคิดคือความนอย นอยเบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไรแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะส่งผลถึงการกระทำอีกทีหนึ่งเห็นไหมมันก็จะส่งผลกันไปส่งผลกันมานะครับดังนั้นอริเนี่ยหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บนะครับหมายถึงการแบกคืออริคือการแบกรับการแบกตัวตนการแบกความคิดการแบก อารมณ์ที่มันไม่ได้คือมันขุ่นข้องหมองใจนะครับเลยทำให้ตัวเราเนี่ย แต่ตามจริงเนี่ยมันได้รับผลที่น้อยนะเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยมันครอบคลุมระยะยาวนั้นจึงหมายความว่ามันไม่ได้เข้มข้นมากหมายความว่าอริปัญหาอุปสรรคเนี่ย มันต้องดูก่อนว่าในพื้นดวงมีดาวอะไรในราศีกรกฎกับราศีมังกรนะครับถ้ามี2อันเนี้ยต้องดูก่อนว่าเป็นดาวคู่มิตรหรือคู่ศัตรูนะครับถ้าเป็นดาวคู่มิตร คือไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นดาวจันทร์อยู่นี่กับตรงอยู่นี่นะดาวจันทร์อาจไปอยู่กัมมะแต่ว่า ไม่มีดาวในราศีกรกฎแต่มีดาวอยู่ในราศีมังกรเล็งไปเนี่ยเช่นถ้ามีดาวเสาร์เล็งอันนี้จะรู้สึกเครียดกังวลนะครับแล้วก็แพนิคบ่อยๆนะครับในตอนที่เป็นอรินี้ แต่ถ้าใครไม่มีดาวเลยว่างนี่ก็ว่างก็แปลว่าโอเค ก็จะสื่อให้กับดาวจันทร์เป็นอริก็คือวุ่นใจเล็กๆน้อยๆไม่มีผลอะไรมากมายถ้าใครไม่มีดาวเล็งคือดีที่สุดนะครับแต่ใครมีดาวจันทร์เป็นเกษตรอยู่ตรงนี้ แต่ไม่มีดาวอยู่ตรงนี้อันนี้ก็ยังพอต้านรับได้ก็หมายความว่ามันแค่วาวุ่นใจแต่สุดท้าย ก็เข้ามาสู่ภาวะปกติได้หมายถึงคนที่ดาวจันทร์เป็นเกษตรเนี่ยหมายถึงมีคำตอบให้กับตัวเองหมายถึงเป็นคนที่ไม่ได้คืออาจจะวาวุ่นใจไปช่วงแรกแต่ก็จะกลับมาได้ก็คือเป็นคนที่โชคดีหน่อยคนที่ดาวจันทร์ดีอ่ะจะแปลว่ากลับมาได้แต่คนที่ดาวจันทร์เสียอันเนี้ยจะทำให้ เป็นแล้วเป็นเลยแพนิคอยู่นั่นน่ะไม่ยอมปล่อยวางปล่อยวางไม่เป็นปล่อยวางไม่ได้อย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้อาจจะต้องขุ่นข้องหมองใจไปเรื่อยๆเลยนะครับระยะเวลายาว1ปีนี้ก็อาจจะหมายถึงคิดอยู่เรื่อยๆแต่ไม่ได้แปลว่าคิดตลอดเวลา1ปีมันนานครับจะบอกว่าคิดตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้หรอกคงไม่ต้องทำมาหากินกันพอดีเนาะแต่หมายความว่ามันมักจะมาเป็นหนามทิ่มตำใจอยู่ประจำอ่ะ เดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวก็แวะคิดผมเป็นคนอย่างนี้เหมือนกันแวะคิดแวะคิดตลอดนะครับคือเป็นคนที่ลืมยากลืมได้แต่ลืมยาก แล้วก็พยายามไม่ค่อยจะสนใจอะไรพยายามจะปล่อยปล่อยปล่อยแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดเล็กคิดน้อยอย่างนี้คิดเล็กคิดน้อยเหมือนกับมันชอบแวะอ่ะเข้าใจปะคำว่าแวะเหมือนกับว่า สมมติว่าเรามีความทุกข์เรื่องนึงอยู่ เราก็ลืมไปชั่วคราวพอลืมเสร็จปุ๊บแล้วก็ นึกขึ้นมาได้อยู่ดีมันก็นึกขึ้นมาเองแวบนึงเอ้ยลืมลืมเสร็จปุ๊บลืมได้สักพักนึง แวะคิดอีกแล้วมันจะแวะคิดอย่างเงี้ยประจำบ่อยๆคือผมเป็นคนอย่างนี้แหละคือปล่อยวางยากมากเลยกว่าจะปล่อยได้แต่สุดท้ายก็ปล่อยได้นะแต่ว่ามันใช้ระยะเวลาหน่อยมันไม่ได้แบบว่าคือมันแวะคิดอะแต่มันไม่ได้คิดจริงจังคิดจนแบบ เราพยายามคิดบวกเพราะว่าคุณรู้ไหมว่าการคิดลบส่งผลถึง โรคภัยจริงๆ ก่อนหน้านี้ประมาณกุมภามีนาเมษาเนี่ยประมาณเมษาเนี่ยคือแบบเป็นปีที่ผมปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยเป็นอะไรที่แบบผมเจอเรื่องหนักมากเลยแล้วแบบแล้วผมคิดลบพอคิดลบปุ๊บโรคภัยมาเป็นเต็มเลยครับเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวปวดหูเดี๋ยวปวดตาเดี๋ยวปวดคอเดี๋ยวปวดกระดูกปวดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปทั่วเลยแต่พอเราคิด คือแบบเลิกคิดอ่ะพอเราเลิกคิดได้ปุ๊บเฮ้ยมันหายมันไม่เป็น มันหายไปเลยอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันหายได้ด้วยมันหายเองได้ด้วยคือตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรหรือเปล่าเรากลัวว่าจะเป็นโรคร้ายแรงอะไรแต่ว่าปรากฏว่ามันหายได้โอเคแสดงว่ามันเป็นโรควิตกจริต มันเป็นโรคเล็กๆน้อยๆแต่โชคดีที่เป็นแค่เล็กๆน้อยๆถ้าเราปล่อยวางความคิดปุ๊บมันไม่ทุกข์แล้วมันก็ไม่เครียดไม่ทุกข์ไม่ปวดละไม่เจ็บละเห็นไหมครับบางทีอ่ะคนเราอ่ะมันเป็นโรคคิดไปเองก็มีโรคที่แบบเราเครียดไปเองแล้วมันก็ ยิ่งเครียดยิ่งจมจมเท่าไหร่ก็ยิ่งมันจะเป็นจริงอะทีนี้มันก็จะเป็นนานเลยดังนั้นเนี่ยพยายามปล่อยวางพยายามอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะเป็นคิดว่ามันไม่เป็นก่อนเดี๋ยวมันก็ ดูก่อนว่ามันจะหายไหมแต่ถ้าเราเลิกคิดไปแล้วแต่มันยังไม่หายอันเนี้ยก็ต้องไปหาหมอแล้วล่ะนะครับอย่างไทรอยด์อย่างเงี้ยมันไม่หายก็ต้องไปหาหมอผมเป็นไทรอยด์เนาะแต่ว่าโรคนั้นโรคอื่นๆมันหายเองได้อ่ะก็แปลว่ามันหายได้แต่อันไหนที่มันไม่หายมันเป็นระยะยาวอันนี้ก็ต้องไปหาหมอแล้วล่ะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ละเนาะก็ต้องไปตรวจหาสาเหตุแล้วว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ อย่าปล่อยยาวนานเนาะเพราะผมปล่อยโรคไทรอยด์มานานมากประมาณ2ปีนะครับ คือตั้งแต่รู้อะจนถึง2ปีอะมันแบบ มันนานแล้วอะมันก็เลยรักษาหายากนะครับตอนนี้ประมาณกินยามาประมาณปีครึ่งแล้วครับปลายปีนี้ก็จะ2ปีแล้วนะครับ แต่คิดว่าดีขึ้นเยอะแล้วแหละแต่ว่าก็ยังมีเอฟเฟกต์อยู่บ้างแต่คิดว่าดีขึ้นเยอะแล้วก็น่าจะประมาณถึงปลายปีก็น่าจะโอเคแล้วแหละ อ่ะโอเคคือยานี่แบบ กองเท่านี้เลย <laughs> เยอะมากคือแบบกระปุกยานะเยอะเท่านี้เลยครับเยอะมาก อ่ะประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ดาวศุกร์ดวงแรกย้ายในเดือนกรกฎาคมเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่2กรกฎาคม68เนี่ยผมมาไปเดินมาเมื่อกี้เหนื่อยมากคือแบบ แล้วเป็นไทรอยด์ด้วยนะหัวใจมันเต้นเร็วมันเหมือนกับ แต่โชคดีที่เราอาการดีขึ้นแล้วเลยไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วโชคดีวันนี้ไม่ เขาเรียกว่าแดดไม่ออกมากอะไรแบบเนี้ยแล้วผมก็ ดูศาสตร์มาก่อนที่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วอ่ะเป็นธาตุที่ไม่ได้ให้โทษเราในวันนี้แต่ก็งงอยู่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นได้ไงแต่โชคดีที่มันไม่ได้ร้ายแรงมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ได้เหนื่อยมากก็เลยทำให้โอเคก็ถือว่าแบ่งรับแบ่งสู้ครึ่งๆกลางๆนะครับผมก็เดินหลาย คือเดินเยอะอยู่อ่ะจะบอกว่าหลายกิโลก็ไม่ใช่คือแบบเดินแบบ มันสักระยะหนึ่งไกลอยู่พอสมควรครับเหงื่อเต็มหลังเลยอ่ะ แต่โชคดีที่ไม่มีแดด เนี่ยก็เลยเหนื่อยก็เลยทำให้แบบบางทีผมพูดแบบอาจจะติดขัดขัดอาจจะแบบไม่เต็มร้อยต้องขออภัยเพราะว่าผมทำดีที่สุดแล้วจริงๆนะครับเท่าที่ตัวเองจะทำและไหวตอนนี้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ต้องบอกให้พักนะเพราะว่ามันต้องทำต่อเพราะว่าเหลือราศีเดียววันนี้สุดท้ายละเป็นราศีสุดท้ายที่ต้องทำในวันนี้ก็เลยต้องทำให้เสร็จครับทีนี้เรามาดูดาวอาทิตย์ดวงที่2เข้าสู่ขอโทษดาวศุกร์เข้าสู่ราศีพฤษภดวงแรกเนาะ2กรกฎาคม68ดาวศุกร์มาเป็นเกษตรในเรือนลาภะอันนี้ดูนี่ก่อนมฤตยู เราต้องทำความเข้าใจกับดาวมฤตยูให้มากเพราะดาวมฤตยูอยู่7ปีแต่ไม่ต้องร้องอูเพราะว่ามันเหลือเวลาแค่3ปีมันหายไปแล้ว4ปีมันหมด เขาเรียกว่ากินไปแล้ว4ปีเหลือ3ปีโอเคนะ ไอ้3ปีเนี้ยบางทีก็ดูเยอะนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าลาภผลเนี่ยไม่ได้ไม่ตุยเนาะคืออย่าคิดมากลาภผลมันไม่ค่อยเสถียรก็ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยมันไม่ทำให้เรารวยตอนนี้3ปีเนี่ยแต่มันก็มีสิทธิ์รวยได้นะคือมฤตยูอยู่ในเรือนลาภะเนี่ย เขาเรียกว่าไม่แน่ไม่นอนด้วยไม่แน่ไม่นอนน่ะ มันไม่แน่ไม่นอนมันจะรวยก็ได้มันจะจนก็ได้อันเนี้ยอยู่ที่ว่าเราไปทำเหตุอะไรและมีดาวอะไรสถิตอยู่ในราศีพฤษภกับราศีพิจิกนะครับ ไปดู เพิ่มเติมด้วยนะครับถ้าเป็นคู่มิตรก็รวยง่าย เป็นดาว สุภเคราะห์ก็ได้ง่าย ไม่ได้บอกว่ารวยง่ายนะได้ง่ายแต่ถ้าเป็นคู่มิตรรวยง่ายแต่เป็นคู่ศัตรูเต็มตัว ลาภผลนั้นแตกหักแตกเสียหายนะครับถ้าเป็นดาวบาปเคราะห์ก็คือได้ยากนะครับทีนี้มฤตยูหมายถึงอะไรมฤตยูเป็นดาวห่างไกลมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นครับดังนั้นจึงหมายถึงความลึกลับหมายถึงอาเพศเพราะมันหมายถึงมาแบบกระทันหันจำไว้นะครับมฤตยูคือความกระทันหันดาวมฤตยูคือดาวแห่งการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเมื่อดาวการเปลี่ยนแปลงคือดาวไม่เสถียรวงกลมคือวัฏฏะหมายถึงการหมุนวนไม่มีวันที่สิ้นสุดเช่นฤดูกาลง่ายๆร้อนหนาวฝนร้อนหนาวฝนเนี่ยไปเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้น หมื่นแสนล้านล้านปีมาแล้วเนาะมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าแล้วมันก็อยู่ต่อไปอีกแสนแสนล้านล้านปีนะครับก็หมายถึงร้อนฝนหนาวร้อนฝนหนาวหรือผลิร้อนล่วงหนาวผลิร้อนล่วงหนาวเนี่ยไปเรื่อยๆทีนี้ มันคือวัฏฏะวงกลมพอมันมาอยู่ในเรือนลาภะคือความไม่เสถียรของเรือนลาภะหมายความว่าคนคนนี้มีหมายถึงคนกรกฎหรือลัคนากรกฎมีสิทธิ์จะรวยก็ได้ คือรวยง่ายอยู่ดีมันก็กระทันหันรวยแบบกระทันหันแต่ต้องดูดาวส่งเสริมถ้าใครมีดาวคู่ศัตรูอันเนี้ยจะแปลว่าตกต่ำโดยกระทันหันเช่นเดียวกันหมายความว่า คือทุกอย่างอ่ะมันคือผมเคยไปอ่านก่อนที่จะมาเรียนโหราศาสตร์นะครับมันจะมีพวกแบบเว็บไซต์เนาะสมัยก่อนเป็นยุคเว็บไซต์เดี๋ยวนี้ไม่มีหรอกเว็บไซต์อ่ะคือแต่ก่อนเป็นยุคเว็บไซต์เดี๋ยวนี้มันเป็นยุคแพลตฟอร์มแบบ วิดีโอออนไลน์ถูกไหมครับส่วนมากจะเป็นออนไลน์จะเป็นวิดีโอหมดแล้วแต่ก่อนมันต้องอ่านเอานะครับเป็นเว็บเพจอ่ะพวกเพจพวกนี้โอ้โหมีผุดกันแบบเป็นล้านๆเว็บไซต์อ่ะเยอะมากนะครับในสมัยก่อนเพราะมันทำง่ายกว่าวิดีโอไงเพราะมันเป็นแค่ตัวหนังสือเนาะ ทีนี้คือมันเน้นฮิตกันเรียนแบบ อะไรนะโค้ด HTML อ่ะอะไรเงี้ยโค้ด อะไรอ่ะใช้ ประมาณว่าโค้ด HTML นั่นแหละนะครับประมาณนั้นเพราะว่าเคยเรียนมาเคยศึกษามาพอสมควรตอนนั้นน่ะ ทีนี้ พอมันเป็นดาวมฤตยูมาอยู่ในเรือนลาภะจึงหมายถึงว่าโชคลาภมาแบบกระทันหันเสียแบบกระทันหันนะครับดาวศุกร์มาเป็นเกษตรมาจากเรือนพันธุพันธุลาภะจะได้ลาภจากอสังหาแปลว่ามีเกณฑ์ซื้อขายที่ดินคนกรกฎเนี่ยต้องได้แน่นอนต้องมีคนขายที่ดินได้แน่นอนแต่ไม่ใช่ทุกคนต้องบอกไว้ก่อนว่าวงเล็บว่าไม่ใช่ทุกคนคนกรกฎจะมีคนขายได้กลุ่มหนึ่งและคนขายไม่ได้กลุ่มหนึ่งเพราะว่าเราต้องดูพื้นดวงชะตาของตัวเราด้วยว่ามันมีลักษณะอย่างไรและจะได้แบบกระทันหันด้วยครับอยู่ๆก็มีคนมาซื้อซะงั้นเลยคือบางคนเนี่ยขายมา 2-3 ปีขายไม่ได้ มันไม่ออกสักทีอาจารย์แต่อยู่ๆมันขายได้มันขายได้เลยเป็นอย่างนี้คนกรกฎมีคนหนึ่ง มีพี่คนหนึ่ง มาถามเรื่องที่ดินนานมากขายเท่าไหร่ก็ขายไม่ได้คำว่าขายไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ขายหมายถึงว่าไม่ใช่ขายไม่ได้หรอกแต่เขาได้ราคาไม่โอเคเพราะว่าเขามีนายหน้ามีอะไรอีกก็ต้องแบ่งกันเยอะเขาก็เลยไม่โอเคก็เลยขายไม่ได้สักทีนะครับส่วนมากจะเป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่ต้องเข้าใจก่อนว่ายุคนี้เป็นยุคขายเพราะใครๆเขาขายกันเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีไงเขาก็เลยต้องขายสมบัติกินกันนะครับพูดง่ายๆพูดตรงๆก็คือขายสมบัติกินกันแล้วนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีอีกอย่างหนึ่งคือเก็บที่ดินไว้มากๆก็ต้องเสียภาษี ใช่ไหมที่ดินเนาะดังนั้นเนี่ยเขาเลยแปลงเป็นรูปแบบอื่นดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็เอาเป็นว่ามีบางส่วนที่จะได้กับบางส่วนที่ไม่ได้นะครับต่อไปดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีกรกฎวันที่17กรกฎาคม68ดาวอาทิตย์ออกจากเรือนวินาศเข้าสู่เรือนตนุก็จะได้ตำแหน่งมหาจักรอาทิตย์เป็นมหาจักรกุมลักษ์เนี่ยแปลว่ากะดุมพะตนุก็คือเงินวิ่งก็หาตัวตนแต่ต้องวิ่งเต้นนะจ๊ะแล้วจะได้ถ้าใครนิ่งๆเงียบๆนอนตีพุงอยู่บ้านก็อดนะครับไม่ได้ตังค์แต่ใครวิ่งเต้นหาเงินหาทองก็จะเป็นช่วงขาขึ้นที่ได้ดีหมายถึงเงินจะหมุนเวียนเข้ามานะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเหนื่อยเพียงลำพังอาทิตย์เป็นมหาจักรคือความหยิ่งยโสและอีโก้เยอะดังนั้นเราจะเป็นคนที่แบบ ฉันดื้อเขาเรียกว่าดื้อมุทะลุอะครับดื้อมุทะลุทำไปด้วยลำพังแต่ก็จะได้มาก็เป็นว่าดื้อไปเถอะยังไงก็ได้มาก็ถือว่าดีและจะมีความโดดเด่นด้วยนะครับมันจะโดดเด่นที่การเงินแล้วการเงินก็จะโดดเด่นถึงตัวตนด้วยหมายถึงว่าใครๆก็รู้ว่าฉันมีตังค์ทำนองนั้นนะครับ สุดท้าย ดาวพุธย้ายรอบ แรกนะครับเดี๋ยวจะมีไม่แน่ใจว่าจะย้ายรอบ2หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่19กรกฎาคม68แต่ถอยหลังนะครับถอยจากเรือนตนุเข้าสู่เรือนวินาศมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ดาวใดก็ตามตกเรือนวินาศเสียหมดก็คือชุมนุมกันเรือนวินาศอีกต่างหากในเดือนนี้แต่ว่าดาวพุธเป็นเกษตรกลุ่มก็ถือว่ามีความเข้มแข็งอยู่แต่ดาวพุธก็ถอยหลังอีกก็กลายเป็นว่ามันเสียซ้ำสองเสียซ้อนสองต่อก็คือถอยหลังกับเรือนวินาศ แต่ อย่างนี้ครับดาวพุธเป็นเกษตรถอยหลังในเรือนวินาศแปลว่ามันดีเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับคนออนไลน์นะกับคนแดนไกลนะครับหรือติดต่อสื่อสารออนไลน์นะครับ แต่ก็ต้องรอคอยหมายความว่า ใครที่จะเดินทางต่างประเทศช่วงนี้เตรียมตัวต้องให้ได้ก่อน18กรกฎาคมนะครับถ้าได้หลัง18กรกฎาคมรอไปเถอะนะครับดาวพุธถอยแล้วก็แปลว่าคุณต้องคือเรื่องวีซ่าเรื่องของการผ่านแดนของการสื่อสารของการพูดคุยเจรจาทุกอย่างล่าช้าหมดเลยครับพูดง่ายๆว่าต้องมีแผน2เตรียม พร้อมเตรียมรับเอาไว้นะครับและผมกำลังพูดถึงอนาคต เดือนนี้เดือนมิถุนาครับแต่ผมพยากรณ์เดือนกรกฎาคมดังนั้นยังมีโอกาสมีเวลารีบทำก่อนที่ดาวพุธจะโคจรถอยหลังเข้าสู่เดือนวินาศนะครับแล้วมันจะทำให้อาจจะต้องรอคอยยืดเยื้อถาวรยืดเยื้อเรื้อรัง ยาวนานได้ในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารนั่นเองครับยังไงก็เอาเป็นว่ามีด้านดีด้านเสียทุกๆเดือนนั่นแหละนะครับศาสตร์ช้าไปวินาศก็คือต่าง สื่อสารกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแต่มีความล่าช้ามันอาจจะมีความล่าช้าในกระบวนการอะไรบางอย่างนะครับหรือการพิจารณา อยู่ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ในบางอย่างเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ